F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ อ้อมอยู่กับคุณผู้ฟังนะคะสี่โมงเย็นกับอีกยี่สิบเอ็ดนาทีนะคะปิดท้ายกันที่ เดจายูมันมาจากเดจาวูใช่ปะตะกวง
ครับ
คุณผู้ฟังเดจาวูมันคือเหมือนกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเราเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้ว มันคุ้นๆแต่มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ซ้ำใช่ไหมแต่มันแค่เหมือนจะทำไมเรารู้สึกว่า
อืม
เราเคยผ่านมาวะอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนี้แต่เหตุการณ์ซ้ำๆตอนนี้ที่มันฮิตอยู่ถ้าเราไม่นับเรื่องพระรามสองนะ
อืม ครับ
เราตัดมันทิ้งไปมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุที่รอวันที่จะตรวจสอบให้ได้สิ่งที่น่าสนใจที่เกิดซ้ำๆคือ
อืม
การถูกหลอกปะพิจาก
ถูกต้อง
call center
ใช่เลย
จาก เอส เอ็ม เอส จากสารพัดถ้าไม่นับเรื่องถูกหลอกให้รักแบบหมายถึงว่าคนมาคบเป็นแฟนนะอัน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 นั้นแบบอันนั้นมีความสัมพันธ์จริงๆไอ้ไม่เกี่ยวอันนั้นเต็มใจเขาหลอกแต่มันก็นับเป็นหนึ่งในเรื่องแบบนั้นเหมือนกันถ้าเป็นบุคคลที่เข้ามาเพื่อจะฉกฉวยโอกาสถูกป่ะ
อืม อืม ครับ อืม อืม ถูก
คืออยู่ๆก็นึกถึงตัวเลขอันหนึ่งค่ะหนึ่งหกแปดคุณผู้ฟังถ้ามองในเลขของหลักของชาวชาวจีนทั้งหนึ่งทั้งหกทั้งแปดบางคนอ่ะจะใช้เป็นทะเบียนรถ
อืม
อะไรเลยเพราะเป็นเลขมงคลนะ
อา
เคยเห็นใช่ป่ะ
อือฮึ
ทะเบียนหนึ่งหกแปดเนี่ยเลขมงคลแต่พออ่านหนึ่งหกแปดจากข้อมูลของฮูคอไม่มงคลเลยค่ะคุณผู้ฟังคะมิจฉาชีพนะคะ
อืม
ได้ทำสถิติใช้คำว่ามิจฉาชีพทำสถิตินะ
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านครั้งในการโทรศัพท์แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาหลอกอะ คิดว่าเป็นไงสถิติหนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านครั้งหนึ่งหกแปดเคยเป็นเลขมงคลในสัญลักษณ์ของกลุ่มหนึ่ง
เยอะมาก อืม
แต่พอมันเป็นเลขหนึ่งหกแปดล้านครั้งกับการหลอกคน
สาม ปี
โคตรแย่
อืม
นะคะเขาบอกว่าในขณะที่หลายประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นไต้หวันมีจำนวนการถูกหลอกจากมิจฉาชีพลดน้อยลงแล้วแต่ประเทศไทยและเพื่อนบ้านอาเซียนยังโดนไม่หยุด มันมีการหลอกอยู่หลากหลายถูกไหมคะหลอกผ่าน สายโทรศัพท์แล้วก็ข้อความเพิ่มขึ้นเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านครั้งมิจฉาชีพใช้กลลวงเกี่ยวกับการเงินและแอบอ้างองค์กรเพิ่มขึ้นลีลามันเยอะเมื่อวานก็เล่าคุณผู้ฟังไปว่าตัวเองก็โดนอีกแล้ว เอส เอ็ม เอส และลิงก์อันตรายที่ต้องระวังเพราะมันจะส่งมาในแบบเนี้ยโดยประเทศที่ชอบสั่งของกันอย่างเราเนี่ย
ใช่
มันก็จะแนบมาอย่างที่บอกคุณผู้ฟังเมื่อวานเรื่องพัสดุพัสดุอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเยอะคือที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะอยู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยคนเราอะ มันจะมีการหลอกแบบเนี้ยอยู่หลากหลายถูกไหม
ครับ
ก็เข้าไปเตาะเตาะหาดูนะคะไม่ใช่ว่าเตาะเตาะจะไปทำร้ายใคร
อืม
คือทาง เอ เอส อันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขานะเขาก็รวบรวมมาคนอื่นอาจจะรวบรวมแล้วแหละแต่อันนี้มันสะใจดีเขาบอกว่ามียี่สิบสองกลโกงมิจฉาชีพอะ
ครับ อืม ยี่สิบสอง เลยนะ
ยี่สิบสองคุณผู้ฟังคือถ้าแบ่ง cat ใหญ่ๆอาจจะมีสี่หรือห้า
อือ ๆ
ถ้าแบ่ง cat ใหญ่ก็จะหลอกให้รัก
อืม
อ่าหรือว่า เอส เอ็ม เอส หรืออะไรเงี้ยแต่พอมันแยกจำแนกออกมามีทั้งหนึ่ง call center สองหลอกให้ลงทุนรูปแบบต่างๆสามหลอกขายสินค้าออนไลน์เป๊ะปะล่ะ
อืม
สี่หลอกด้วย เอส เอ็ม เอส ปลอม
อืม
ห้าหลอกด้วย Facebook ปลอมไปที่เว็บไซต์ปลอมอีกหลอกให้ทำงานเสริมผ่านช่องทางออนไลน์
อือฮึ อาโอ้เห็นกันจะบ่อย
หลอกให้กู้เงินหลอกให้ทำบุญ
ๆ อืม อืม
ข่มขู่ให้หวาดกลัว
อืม
หลอกด้วยเสน่หา
อา
หลอกว่าเป็นเพื่อนแชร์ลูกโซ่พนันออนไลน์หลอกให้ติดตั้งโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์สื่อสาร
อือฮึ
ส่ง คิว อาร์ Code เพื่อหลอกให้โอนเงิน
อืม
หลอกว่าได้รับรางวัลอ่า
อือฮึ
หลอกให้ไปทำงานต่างประเทศ หลอกให้ถ่ายภาพโป๊เปลือย
ครับ
ยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีม้าอ่าเอาไปเปิดบัญชีม้า
อืม อืม
ข่าวปลอมหรือว่า fake news
ครับ
เรียกค่าไถ่ทางคอมพิวเตอร์
อืม
คำถามมีอยู่แค่นี้เลยค่ะ
อืม
คุณคิดว่าที่อ้อมอ่านอ่านมา ถ้าเป็นคุณคุณมีสิทธิ์ตก โดนตกด้วยอะไรที่สุด คุณคิดว่าถ้าคุณจะโดนหลอกสักเรื่องหนึ่งจากคนพวกเนี้ย
อืม
อะไรคือเรื่องที่เป็นจุดอ่อนของคุณที่คุณคิดว่าคุณจะโดนอ่านคิดว่าตัวเองเป็นเรื่องอะไร คุณผู้ฟังคิดว่าตัวเองจะเป็นเรื่องอะไร น่าสนใจนะเพราะบางทีเราจะคิดว่าเวลาเราอ่านข่าวอ่ะ
อืม
หลายคนก็จะแบบว่าเราเห็นน่ะ มีคนที่โดน
อืม
มันก็จะมีคนเข้าไปซ้ำอ่ะ
อืม
ข่าวออกเยอะๆไม่เห็นเลยยังไง
อืม
มันมารูปแบบเนี่ยมันแยกออกมาเป็นยี่สิบสองอันน่ะมันจะโดนมันอาจจะต้องโดนสักอันป่ะ
จริง อืม ใช่
อ่ะคุณผู้ฟังคิดว่าถ้าเป็นตัวเอง จะโดนเรื่องไหนอ่ะพี่กวงคิดอ่านคิดคุณผู้ฟังคิด
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์มีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น และยาอมและสเปรย์แก้ไอ ตราตะขาบ ห้า ตัว ชุ่มคอ ละลายเสมหะ
เห็นไหมเรื่องคนหลอกอะคิดยากเรื่องผีหลอกอะง่ายๆ คืนนี้ฟังได้เลยค่ะคุณผู้ฟังไม่จกตาแน่นอนนะคะ กับพี่แจ็คเดอะโกสสองทุ่มถึงสี่ทุ่มฟังไปด้วยกันกับอังคารคลุมโปงพร้อมๆกันกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้าย สูตรลดน้ำตาลลดเกลือโซเดียมอร่อยถูกใจใครๆก็ชอบพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น อาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงยาอมและสเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัวบรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะค่ะ
อังคารคลุมโปง X.